สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์ของขวัญกับใจฉันมอบแด่คุณฮะใช่แล้วบ่ ครับผม อ่า สวัสดีครับ ผมบีมพมวงการช่างรับเหมาต่อเติมจังหวัดอุดรครับผม อ่า วันนี้เราก็อยู่กันที่บ้านโนนสูงอำเภอเมืองจังหวัดอุดรนะครับผม พามาเบิ่งบรรยากาศหน้าบ้านเจ้าของบ้านก่อน อากาศดีครับยามแลง จิบ เบียร์จากป๋องเน่วะ อ่ะครับ ผมจะพามาชมโรงจอดรถขนาดสองคันนะครับหกคูณเจ็ดนะครับผมนู่นครับหน้างานนี่พุ่นไปเข้าไปมาใกล้ๆ รายละเอียดด้านไหนนะครับผมมาครับเดี๋ยวพามาชมนะครับผม นี่ เสาตกแต่งสี่ต้นครับผมสไตล์โมเดิร์น ตกแต่งเล่นลวดลายนะครับผม ผมมาสวยอะเฮ็ดแบบนี้นะครับผมอ่า หลอดไฟ แอล อี ดี หลังนี้ผมติดให้ฟรีสี่จุดนะครับผมพร้อมรางน้ำสแตนเลสด้านในทาสีดำด้านนะครับผม ติดท่อน้ำทิ้ง พี วี ซี พร้อม บล็อกตีนเสากันสนิมให้เรียบร้อยนี่ครับบล็อกตีนเสากันสนิม บล็อกด้วยปูนแบบนี้อ่า ยืดอายุการใช้งานของเหล็กนะครับผมให้ยาวนานนะครับผมไม่เป็นสนิม ง่ายนะครับผม แผ่นหลังคานะครับวัสดุเป็น เมทัลชีต พี ยู โฟมนะครับผมความหนายี่สิบห้ามิลนะครับท้องสีขาวนะครับผมแล้วก็พร้อมแปรตกแต่งด้านบนนะครับเห็นไหมครับมันจะวิ่ง สองเซนนะครับผมอ่าเพิ่มความแข็งแรงแล้วก็ดูสวยนะครับผม โอเค สำหรับท่านเจ้าของบ้านนะครับผมหรือว่าพี่ๆท่านไหนที่กำลังสร้างบ้านหรือซื้อบ้านนะครับผมกำลังมองหาช่างต่อเติมในจังหวัดอุดรก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาที่เพจพรมวงการช่างนะครับ รับเหมาต่อเติมครบวงจรครับผมงานโครงหลังคางานเหล็กงานปูนปูกระเบื้องนะครับผมอ่า ผลงานมีให้ชม หลายร้อยผลงานแล้วผมเข้าไปชมผลงานได้ที่เพจได้เด้อครับราคาเป็นกันเองครับงานสวยงานดีงานมีคุณภาพครับผมต้องพรมวงการช่าง